โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฟังไม่ได้เลย
ทำไมอะคะ พลังหมดแล้วเหรอ เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยหนูยิ้มลองดูพุ่ง
มันมาถึงตรงนี้มัน YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่น ลูกโป่ง
แม่ปุ๋ยมีหนูโว้โว้โว้เป็นเขาแบบลูกโป่งแบบยางหนานะอยู่ได้หลายวันโดยไม่แฟบเลยนะดูก่อนมีดาวมีหัวใจ
โอเคยิ้มรู้แล้ว
แล้วมีกลมๆด้วย
เราต้องเลือกอันที่มีสองอันเลือกดาวไปคนละอัน
เลือกดาวก่อนเอาดาวสีแดงเหมือนกันเสร็จแล้วหนูแย้มเลือกหนูแย้มจะเลือก
แล้วหนูแย้มเลือกก่อน
วงกลมก่อนหรือเลือกหัวใจคะ ให้เลือกเลยเอาไหนดีหนึ่ง หัวใจสีทองหนูยิ้มก็ได้หัวใจสีเงินตาหนูยิ้มเลือกหนูยิ้มเจ้าสีฟ้าหรือสีม่วงวงกลม แล้วก็สีม่วงเย้ โอ้ ดูสิมีสามสีเลย
นี่ ยิ้มสีธงชาติไทยเลย
โหมันสีธงชาติไทยจริงด้วยหนูยิ้มหนูแย้มจะเลือกเป่าสีอะไรรูปทรงอะไรก่อน
ยิ้มเลือกดาว
หนูยิ้มเลือกดาวเหรอ
หัวใจ
หนูแย้มหัวใจหนูยิ้มเลือกดาวเอาเป่าพร้อมกันเลยแกะเลยค่ะมันมีอะไรหนึ่งซองอ่ะหนึ่งซองมีโอ้
ยิ้มขอเป่าก่อน หนึ่งลูกโป่งหนึ่งลูก
มีลูกโป่งโอ้ยใหญ่มากใหญ่จริงๆ
มันมีลูกโป่ง
เสร็จแล้วเขาก็จะมีหลอดให้เราเป่านะคะ ว้าว
ยังดูไม่ออกว่าเป็นหัวใจเลยเนาะมันเป็นดาวนะ
ว้าว เฮ้ยเป็นดาวเสียบ
มาเร็วหลอด
เฮ้ยหลอดเอาไว้ตรงไหนคะ
หลุด
เสียบเข้าไปตรงไหนคะอ๋อมันจะมีรูเห็นไหมค่อยๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดนะหนูยิ้มแม่ปุ๋ยอยากจะเห็นของหนูยิ้มมากเลยเห็นรูไหมเห็นรูเงินแล้วเราก็เอาหลอดเสียบเข้าไปให้มันผ่านจุดเข้าไปข้างในเลยนะเข้าไปอีกเข้าไปอีกนิดนึงเสร็จแล้วหนูยิ้มก็เป่า
ตก
ได้ไหมเข้าไหมเข้าไหม โอ้ได้แล้วหนูแย้มเป่าเลยลูก แย้มเข้าไหมคะ
ป่อง
โอ้ยแย้มระวังหลอดหลุดโอ้โหหนูยิ้มเป่าเลยนะเป่าแล้วหนูแย้มเริ่มเป่าได้แล้วนะแม่ปุ๋ยไปทำให้ใหม่โว้
ค่ะ
โว้แต่ละคน โอ้ยเสียงอะไรอ่ะเอาให้เผาพองๆแน่นๆเลยนะ โอ้อันนี้ของหนูแย้มเป็นหัวใจเลยนะคะโอ้โหพองมากหนูยิ้มได้อีกค่ะหนูยิ้มให้มันแบบว่าพองๆเลยนะคะโอ้ยเราเอาหลอดออกแล้ว
ไม่ต้องมัดเลยมันปิดให้เลย
แล้ว ไม่ต้องมัดนะลมมันก็จะไม่ออกแล้วบีบๆอุ้ย ไม่ทันได้ถ่ายตอนเอาหลอดออกเลย
อันนี้
หนูยิ้มกับหนูแย้มเอาหลอดออกแล้วนะเด็กๆแต่อะไรรู้ไหมไม่ได้มัดเลยนะคะ เอาหลอดออกปุ๊บบีบมันก็จะมีกาวติด เพื่อไม่ให้ลมออกหัวใจ
อันนี้ลูกวงกลม ลูกวงกลมแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยโชว์ลูกดาวแต่ว่าหัวใจเหรอ
โอ้วงกลม เฮ้ย
<laughs>
รูปดาวและของหนูแย้มค่ะ
หัวใจ
หัวใจ เย้
หัวใจเป่ายากเลยนะ
เอาของหนูแย้มเป่าต่อ
แต่วงกลมดีกว่า
แย้มต่อไปเอารูปอะไรคะ
จะเอารูปวงกลม
เอารูปวงกลมนะคะ
ยิ้มใช้หลอดใหม่เลยดีกว่า
ของหนูแย้มสีชมพูสีม่วง
สีม่วงบานเย็น เข้าไปนี่ได้ ของหนูแย้มเป็นสีม่วงบานเย็น
หรอมาเนี่ยแม่ปุ๋ยช่วยมา หนูยิ้มหนูแย้มพร้อมหรือยังมาดูก่อนนะนี่ หลอดเห็นไหมคะอยู่ในลูกโป่งแล้วนะเตรียมตัวเป่าเลย หนูแย้มต้องขยับเข้าไปอย่างนี้นิดนึงจับอย่างนี้จับขยับอย่างนั้นแหละ โอ้ยมองไม่ออกเลยมันจะเป็นวงกลมยังไงคะเนี่ยตอนนี้เห็นมันแบบยาวๆเลยโอ้ยเห็นแล้วนะ กลมๆแล้วนะ นี่กลมๆแล้วนะ
ปังไม่ได้เลย
ทำไมอะคะพลังหมดแล้วเหรอ <laughs> พักก่อนพักก่อนโอ้ ว้าวเริ่มแล้ว โอ้ โอ้เริ่มเห็นแบบเป็นกลมๆแล้วโอ้ดูหน้าของหนูแย้มแบบเป็นสีของลูกโป่งเลยสะท้อนไปหาหน้าผากเป็นสีม่วงเลย โอ้ พองแล้วว้าวถ้าจะเอาหลอดออกไงดึงออกแล้วก็บีบว้าวเห็นไหม
เอาสีแดงละแม่ปุ๋ย
ลมไม่ออกเลยค่ะ
แม่ปุ๋ยดูเหมือนว่ายิ้มจะเอาหลอดออกแล้วนะ
น้องๆดู ลอยจับ นี่กลมๆเลยเดี๋ยวไปดูของหนูยิ้มบ้าง
จะเอาลมออกแล้วนะ
หนูยิ้มเอาแน่นๆเลยลูก
จะเอาลมออกเหรอเอาจะเอาหลอด
<laughs> จะเอาลมออกจะเอาหลอดปุ๊บโหเย้ สีฟ้าของหนูยิ้มได้แล้วสีเงินของหนูยิ้มเป็นอะไรคะ
แดง ไม่บอก
เป็นรูปอะไรนะ หัวใจ ถูกต้อง
แล้วยิ้มมีเรื่องตลกหลอดมาไปโผล่อยู่ตรงนี้
ฮะ โอ้หลอดที่จริงมันต้องอยู่ข้างกับลูกโป่งกับกลายเป็นหน้ามันอยู่ที่ข้างหน้ารูปอะไรเนี่ยเป็นสีเงินสวยมาก
แทนที่มันจะอยู่ตรงนี้ มันดวงเล็กจัง
โอ้ทำไมดวงเล็กจังอ่ะเนี่ย
ว่ามันเป็นอันเล็ก
ฮะ จริงเหรอของหนูแย้มเหลือ
ลองเป่าดูสิ
รูปดาวของหนูยิ้มหัวใจ
ส่วนยิ้ม หัวใจเล็กจะลิดลิด
<laughs> เป่าเลย
ไม่ค่ะ
ว้าวอุ้ยของหนูแย้มขยับ เข้าไปอีกเข้าไปอีกดันเข้าไปอีกค่ะหนูยิ้ม
อดหัวเราะไม่ได้ อันเล็กเป่าง่ายมาก
จริงเหรอเพราะว่ามันลูกเล็กไง อุ้ยอุ้ยอันเล็กจิ๋วจริงอ่ะน่ารักนี่นะจะถอดหลอดละจะถอดหลอดละบีบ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 
ไม่ไหว อ่ะช่วยหน่อย
ไม่ไหวช่วยหน่อยพลังหมด สีเงินน่า รักโอ้เห็นแม่ปุ๋ยนะส่องกระจกเลยว่าแม่ปุ๋ยใส่เสื้อสีดำกางเกงยีเลย
จะเอาออกแล้วนะ
โอ้ย รูปดาวโอ้โหมีหมุนนะมีหมุนนะว้าว
ยังก็ทำได้แต่ลูกวงกลมยิ้มแย้มถนัดลูกวงกลมมากกว่า
มีแน่นละ อ๋อรูปดาวมันจะทำได้ไหมคะ อ่ะเด็กๆลองทำทุกรูปเลยนะอ่ะรูปดาวนะ
น่า
ว้าวว้าวดาวดาวลอยดาวลอยฟ้า
ตกชั้น
ว้ายนี่3อันเลยเย้ย
ลูกดาว ดูสิอันไหน
ว้า ว
เหมือนว่าทุกอันจะตกชั้น
ไป ใช่
ยิ้มเป็นคนไทย
ยิ้มเป็นคนไทยเพราะลูกโป่งของยิ้มเป็นสีธงชาติไทยชึบ
เฮ้ย
เว้ยไม่แตกด้วย
ยานุ่ม
โว้ยไม่แตกด้วยหญ้าแข็งๆก็ไม่แตกเอาตอนนี้เราโยนเล่นดีกว่าเด็กๆโยนเล่นเลย
จะเล่น
นี่ โอ้ โหเสียงดังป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 ังเลยโอ้ โอ้ โอ้โห ปังแปงปังแปงเลยมาเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลยหนูยิ้มลูกกลมๆบ้างโอ้โหมีเท้าเตะ มีเท้าเตะ
ยังชอบทำแบบเนี้ย ว้าว
อ๋อประคองไม่ให้มันหล่นนะ
ในการใช้นิ้วอ่ะ
โอ้โห
ฉันทำแบบนี้ได้ด้วยนะใช้นิ้วเดียวอ่ะ
โอ้ใช้นิ้วเดียว ดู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 ยามใช้นิ้วเดียวประคองโอ้ยลูกโป่งชนหน้าเลย
คน
เออ
ยิ้มแย้มเคยมี
หัวมองหนูแย้มหัวมองได้ไหมตัง ตังโอ้หัวมองหัวมอง หนูยิ้มหัวมองหัวมอง ตังโอ้โห ตังโอ้โหเป็นมาริโอเลยกระโดดกินเห็ดตึงโอ้ดูแต่ละคนตึง ตึง
มันโดนคน
ตึงโอ้โห ตึง มาริโอกินเห็ดตึงโอ้โห ตึงโอ้โห
เห็ดเคลื่อนที่
นี่หนูยิ้มจะเอาลูกโป่งนะคะขึ้นไปข้างบนแล้วจะทำอะไรกับมันนะ
1 2
ว้าว โอ้ หล่นเลยเดี๋ยว
แม่ปุ๋ยดูนี่สิ
อะไรหรอ
อันนี้มันกำลังจะ แล้วเรารู้แล้วว่ามันเป็นสีแดง
โอ้ ยดอกกำลังจะออกนะกำลังจะบาน
เฮ้ยแต่ว่าดอกเก่ามันเป็นสี
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นสีแดงสวยเลยมันตูมอยู่นี่
อะไรอ่ะอันนี้มันของอีกต้นหนึ่งอันนี้ดอกเก่ามันเป็นอ้าวดูสิ
เด็กๆคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะลองโยน3ลูก
แต่ต้นนี้มัน
แล้วก็จับให้ได้ทั้ง3ลูกเลย พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง หนูยิ้มขอก่อนอ้าว1 2 3รับหนูยิ้มหนูยิ้ม หนูยิ้มได้1ลูกต่อไปหนูแย้ม ฮึบโอ้ได้กี่ลูกได้กี่ลูกโอ้ไม่ได้สักลูกเอาใหม่ ยิ้ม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 2ลูก2ลูกโอ้ยยังได้1ลูก
ไม่รู้นะว่าจะได้
ไม่เป็นไรค่ะ1เอาแล้วกี่ลูกกี่ลูกกี่ลูก1ลูกเอาแล้วหนูยิ้มรับ1โอ้โหหนูยิ้มแย้มโยนได้เลยถึงใครจะได้เอาแล้วดูดูนะดูนะดูนะกี่ลูกกี่ลูกว้าวหนูแย้มได้2ลูก
สามลูกเหรอ
ว้าวหนูยิ้ม2ลูกเดี๋ยวเราจะรับลูกโป่งของอีกคนหนึ่งอ่ะพร้อมยังเตรียมตัวนะ หนูยิ้ม1 2 3ย้อน เอาเร็วได้ไหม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 โอ้โอ้ได้กี่ลูก หนูแย้มได้2ลูกหนูยิ้มได้1ลูกโอ้โห
ดาวอินเดียไม่รู้ว่าอะไรเป็นของใคร
ใช่รูปดาวมันเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนโอ้โหตอนนี้เราจะประชันกันเลยนะ หนูยิ้ม โยนลูกบอลหาหนูแย้ม รูปทรงเหมือนกันชนกันแม่ปุ๋ยอยากรู้ว่ามันจะเด้งยังไงเอานะเตรียมตัวนะเอาโยนชนกันนะจับ2ลูกชนกัน1 2 3ไม่ชน เอาไปไหนแล้วเนี่ย อะไรหรอใกล้ๆกันนะ1 2 3แล้ว โอ้ยมันจะมีโอกาสชนกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยให้หนูยิ้มหนูแย้มขยับมาใกล้กันอีกค่ะขยับใกล้กันอีกขยับใกล้กันอีก อันนั้นไม่ต้องโยนแล้วชนกันเลยเอา1 2 3โอ้พลังแรงมากโอ้ยหนูยิ้มสีเงินหนูยิ้มจะสู้สีทองหนูแย้มได้ไหมเนี่ยขนาดมันต่างกันอ่ะ <laughs> อันนี้ลูกจิ้วเดียวดูสิแต่อันนี้ลูกใหญ่มาก1 2 3ชน โอ้
ของยิ้มนี่
ย
มันมาถึงตรงนี้มัน
พุ่ง
ถูกเลย
ปิ้วไปเลย
แอปแว็บ จะเรียกได้ก็ว่าแอปแป๊บก็ได้นะ
ต่อไป รูปดาวเอานะเตรียมตัวนะ ยังไม่ได้บอกเลย1 2 3เอา ซุบซิบซุบซิบกัน ซุบซิบกันเอานะ1 2 3โอ้ย
ไม่ได้
1 2 3ยา
เฮ้นี่ลูก
เอา สับสนว่าลูกของใครเป็นลูกอะไร
เพราะว่าของเยมันเด้งขึ้นสูง
โอ้แต่อุ้ยมันอุ้ย โอ้ยเมื่อเทียบแล้วนะดูนะดูนะมันมีความแตกต่างนะสีกลมๆน่ะมันเงาเงา แต่หัวใจกับดาวอ่ะมันแบบด้านด้านไม่เงาอ่ะเออเนาะอันนี้เงาเงาอันนี้ไม่เงาอันนี้แบบเนื้อด้านด้านสักๆแล้วเราจะเล่นอะไรกันอีกใครนำเสนออะไรได้วิธีการเล่นอะไรยังไง
ลองเล่น juggling ไหมเล่นยังไงนะ
อธิบายกติกาหน่อย
กลิ้ง
อธิบายกติกาหน่อย
ก็คือเราต้องโยนสามอันแบบ สลับกันอะ แบบเนี้ย
อ๋อเอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยหนูยิ้มลองดูหนูยิ้มละ
เกมนั้นมันเรียกว่า juggling
อ๋อ
แต่ว่าจัก
โยน3อัน
เรียกว่า juggling
เอานะเอานะดูนะดูนะโอ้อุ้ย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 
ไอเดียที่แย่มาก
เพราะว่ารูปทรงมันใหญ่เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โหใช้ลูกโป่งอีกหนึ่งลูกตี
เหมือนเป็นเจ้าจินลิตนะ
โอเคได้เอานะ โอ้ยไม่ได้เลยไม่มีพลังพอจิตลิศ โอ้
หนูแย่
หนูแย้ม
<laughs> ลูกเล็กไม่เจ็บหรอก
ใช้ดาวตี
แต่ลูกใหญ่นี่แหละมง
เวียนหัวเลยคือมึนเลยปึ้งเลย ปึ้ง ปึ้ง เวียนหัวเลยปังแหน่ง
โอ้ยเกือบโดน หัวดีแล้วแต่หนูยิ้มเดิน
ปังแหน่งเนี่ยนะคะแม่ปุ๋ยก็ไปซื้อลูกโป่งนี้นะคะจากสมุทรลานา น่าจะลูกประมาณ 20-30 บาทปึ้งโอเค ใครอยากได้ก็ไปลองหาซื้อได้นะคะอุ้ยมืดตื้อๆเลยอ่ะกล้องแม่ปุ๋ย อุ้ยมืดจริง อุ้ยสว่างเลย อุ้ยเมื่อกี้นะดูนะดูนะ ดูนะดูนะหนูยิ้มบ้างดูหนูยิ้มบ้าง อุ้ยหน้าหนูยิ้มมืดเลยอะ เดี๋ยวขอถอยกันนะ มืดเลย มืดเลย
แม่ปุ้ยเมียมขอเล่น
อุ้ยมืดจริงมืดจริง
บ้าง
อะไรนะ
เตรียมบ้าง
อู้นี่มืดแล้วนะมืดแล้ว เราเข้าบ้านดีกว่างั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ
เข้าไปเล่นอะไรในบ้านไหม
โอเคค่ะ
ไปแล้ว
งั้น พวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะบ๊ายบายค่ะ